เอาละครับทุกคนเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Anno 1800 ฮะ part นี้ก็เป็น part ที่ 22เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหแป๊บเดียว 20 กว่า part แล้วนะทุกคนแต่แบบ part นี้เป็นเลขคู่ฮะ22 <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราต้องมาเปิดที่เกาะของคุณขุนนางนะครับ จริงๆแล้วก็เขาอยู่ด้านหลังเกาะเราเองนะเว้ยแต่เราแบบไม่ค่อยได้มาเกาะเขาเท่าไหร่นะ สวยเลยครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ได้เห็นเกาะของเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังมาขายของให้กับเกาะขุนนางครับ <laughs> ก็เลยแวะมาเปิดที่เกาะนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะน้อยใจเอา เพราะเราไปเปิดเกาะคุณมาดามแล้วไงเลยไม่เคยไปเปิดเกาะนี้นะฮะ จริงๆก็ไม่ได้มาขายของอะไรเยอะหรอกทุกคนพอดีของมันเต็มเกาะแล้วฮะผมก็เลยกะจะมาแบบ อ่ะขายของซะหน่อย โอเค ได้เงินมาประมาณ 4-5 พันครับก็พอโอเคอยู่นะ แล้วก็ผมจะให้เส้นทางเขากลับมาเดินได้ปกติครับ คือตอนนี้ฮะที่กล่องคุณเบอร์รี่อ่ะมี hop เต็มแล้วเว้ย เนี่ยครับ hop มันเต็ม140กว่าอันแล้ว มันคือที่เกาะที่เราผลิต hop อ่ะคือมันเต็ม <laughs> ไม่ใช่อะไรผมพยายามแบบเร่งผลิตเบียร์อยู่ครับตอนนี้ เปิดโรงงานทำเบียร์เพิ่มอีกครับ ค่า maintenance โรงงานทำเบียร์ก็ถือว่าแพงอยู่นะแต่ผมว่าเรายังแบบพอทรงๆเศรษฐกิจได้เว้ย ดังนั้นผมจะผลิตเบียร์ไปให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ไปขายที่เกาะคุณฟอร์จูนเนาะ นั่นแหละแผนการของเรานะฮะ เพราะเงินตอนนี้รู้สึกร่อยหรอมาก <laughs> โอ้แล้วก็ตอนนี้มีหนังสือพิมพ์มาครับไหนดูหน่อยซิ โอ้บวก10เลยครับแล้วก็ โอ้โหมีรูปเป็นรูปเรือ Battle Cruiser เราไปโจมเรือลำอื่นนะฮะ เผยแพร่ไปเลยครับ เอา เราผ่านหน้าน้ำแบบนี้ก็สวยสิครับคุณซิวา จมไหมเดี๋ยวผมช่วยนะครับคุณคาวไม่ต้องกลัว โดดไป เรียบร้อยของเต็มเลย ไหนดูหน่อยซิขนอะไรมาเอ่ย โอ้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลิกฮะซึ่งเราไม่ต้องการครับเรามีเยอะมากในเกาะเรา โอ้แล้วก็มีเป็นป้อมปืนด้วยอันนี้อะไรเอ่ย โอ้ เหมือนจะเป็นเครื่องดนตรีด้วยทุกคนโหขายได้ราคา10,000โอ้โหราคาดีนะเนี่ย โอเคกลับไปเก็บเอ้ยมาอีกลำหนึ่งครับ อ่ะ จัดการซะหน่อย มาดิ ผมพยายามให้เขาส่งของไปช่วยเกาะฝั่งนี้นะเพราะว่า ถ้าเขาส่งมาปุ๊บแล้วเขาแบบมีกำลังเรือผลิตเรือได้เยอะขึ้นเงี้ยเขาก็จะมายึดเกาะเราคืนเนาะ โอเคอุ้ยของเต็มเลยทุกคน ไหนมาเก็บของหน่อยซิ โอ้ป้อมปืนอีกแล้วเห็นปะเขาพยายามจะต่อเรือแน่เลยผมว่า ไม่ยอมให้ต่อหรอกครับ ในเมื่อเราได้ของฮะเราก็กลับไปเก็บครับผม ประเด็นหลัก part นี้เลยนะครับ เศรษฐกิจของเราคือยังไม่อยู่ตัวทุกคนเห็นปะบางทีมันก็บวกบางทีมันก็ลบนะครับ แล้วเงินเราแบบ ยิ่งพอของมันยิ่งขายครับเขาก็ยิ่งมาขายของให้เกาะเราเนาะเพื่อแบบเติมให้เงินมันบวกครับเงินเราก็ยิ่งลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆดังนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากขาดทุนแล้วครับตอนนี้ เศรษฐกิจเราใกล้จะพังแล้ว เนี่ยนะครับคือความจริงที่เราต้องปรับตัวตอนนี้ละ ดังนั้นนะฮะถ้าเรายังปล่อยผ่านอยู่ก็น่าจะแย่ครับ อย่างเช่นตอนนี้ฮะผมพยายามพักโรงงานแบบไปเยอะมากครับเห็นปะ โรงงานหลายแห่งคือพักไปหมดแล้ว เหลือแค่โรงงานที่ใช้หลักๆเท่านั้นเองอะ ดังนั้นคือถ้าเรายิ่งปล่อยครับเศรษฐกิจเราจะยิ่งแย่ลงเนี่ย <laughs> อย่างเช่นตอนนี้เราต้องการเป็นน้ำมันยางอันนี้ใช่ไหมที่เราได้จากเกาะนิวเวิลด์นะครับ ซึ่งมันไม่มีไงที่เกาหลักเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องรีบส่งมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เส้นทางการส่งของเป็นยังไงบ้างเอ่ย นี่ครับทุกคน เรือเซตแรกของเราครับที่กำลังจะส่งของไปนะครับ นี่เป็นน้ำมันยางนี่เราได้แล้ว นี่นะครับทุกคนเรือเซตแรกที่จะส่งของให้เรานะครับ มีเป็นรัมกับ น้ำมันยางเนาะ ดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ เกี่ยวกับโรงงานจักรยานตอนนี้นะ น่าจะฟื้นเศรษฐกิจได้นะครับผมก็เยี่ยมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหนังเนาะ หนังเรามีเป็นเกาะนี้ นะครับ ตอนนี้คือหนังเราก็ขาดเหมือนกันฮะ ก็จะมีเป็นเกาะนี้นะครับ กับเกาะนู้นเนาะ งั้นก็ผมขอเพิ่มเป็น พื้นที่ ล่าหนังเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ เกาะนี้มีตรงไหนได้เยอะไหมเนี่ย มากสุดเท่าไหร่เอ่ย73 73 9ครับ จังหวะนี้คือเอาหมดละ เพิ่มเป็นที่ล่าสัตว์นิดนึงฮะ เราจะได้หนังเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกเกาะหนึ่งฮะ เกาะนี้ใช่ไหมเพื่อผมเพิ่มไปละ ตอนนี้มี2จุดแล้วนะครับ ข้างบนข้างล่างเลย หวังว่าจะผลิตหนังให้เราได้เยอะขึ้นนะฮะ แค่4จุดเองอะทุกคน <laughs> ทั้งแบบเราตอนนี้ที่เรามีเกาะนะ คือมีโรงผลิตหนังแค่4จุดเท่านั้น คือมันไม่พอต่อ demand ครับทุกคน ดังนั้นก็อาจจะต้องหายึดเกาะเพิ่มอีกนะฮะ เกาะไหนอีกที่มี เกาะนี้ เฮ้ยทุกคนเกาะนี้ก็มีว่ะ แต่ข้อเสียของเกาะนี้ที่ผมเห็นใหญ่ๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับด้านหลังตรงนู้น <laughs> นี่ครับตรง cursor เมาส์ผมอะโอ้โห อันนี้คือเกาะโจรสลัดครับ แล้วก็ด้านนี้คือเอ้ยมีเรือเขาผ่านด้วยเว้ย แต่ผมอยากได้เกาะนี้นะ ป้อมปืนเขาก็โหดเอาเรื่องเลยครับ มีทั้งหมด7กระบอก8กระบอกครับรวมมันอีก <laughs> โหดจัดเฮ้ยแต่ผมว่าเราไหวเว้ย ลองดูหน่อยไหมแล้วเราได้เป็น โรงงานหนังเพิ่มนี่ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> โอ้แต่ก่อนนี้คือเขาใช้คุ้มเหมือนกันนะครับ มีเป็น พื้นที่ขุดเหมือง2อันนะ เป็นซิงค์กับถ่านนะครับ อู้ สงสัยต้องเอาหน่อยแล้วไหมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เอาเรือลำที่5เรามาแถวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ แถวนี้ก็ขออยู่แถวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้แล้วจังหวะนี้เหมือนเกิดการปะทะครับน่าจะปะทะเฉยนะฮะ เขาหนีกลับไปละคุณซิวา เอามาตั้งลำเรือไว้แถวนี้ก่อนก็ได้ จะว่าไปแล้วผมกลับมาเลยตอนนี้ป้อมปืนเรามีอยู่107กระบอกแล้ว <laughs> หมดจัดต่อ Ship of the Line อีก2ลำนะครับแล้วก็ gunboat อีกสัก2ลำแล้วกันโอเคเก็บป้อมปืนไว้นิดนึงแล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ได้เวลาเปิดเป็นโรงงานทำจักรยานได้แล้วใช่ไหมนี่ไงมาแล้วครับน้ำมันยางโอเค ฝากด้วยนะครับตอนนี้เศรษฐกิจเรากำลังแย่เลยฮะ แล้วก็ขายเป็น red pepper เรียบร้อยโอ้โห แย่ละแต่ซุปยังเหลือเยอะอยู่นะ100 กว่าอันเนี่ย แต่ขาดเป็นโรงงานทำแล้วแหละตอนนี้แย่แล้วครับ เราไปเพิ่มการผลิต red pepper นิดนึง เปิดสร้างที่1ฟาร์มแล้วกันนะครับโอเคก่อนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยเศรษฐกิจบวกเหลือ200แล้วโทษ แย่ละเพิ่มหน่อย โอเคอยากให้ชาวบ้าน happy ครับไม่ใช่อะไร อันนี้ขาดตลาดแฮะ เพิ่มตลาดโซนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ขาดตลาดขาดผับหรือเปล่าขาดด้วย เพิ่มอีกครับ อยากให้ชาวบ้าน happy happy โอ้ ขาด farmer ว่ะทุกคนโอ้โห farmer เราขาดครับตอนนี้เพิ่มหมู่บ้าน farmer หน่อยแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยครับ หมู่บ้าน farmer <laughs> แล้วก็อัปเดตนิดนึงฮะเกาะคุณเบอร์รี่ตอนนี้คือผมเพิ่มเป็นโซนหมู่บ้าน farmer ตรงนี้มาละอันนี้คือแอบไปทำหลังไมค์มานิดนึงฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เห็นไหมฮะ farmer เราขายอีกแล้วเมื่อกี้ผมแอบเพิ่มเป็นโรงงานทำเสื้อผ้าไปเนาะ ขอ farmer เพิ่มด่วนๆเลยฮะตอนนี้ farmer เราขาดอีกแล้วอ่ะ เพิ่มไปเลยครับ6แถว น่าจะพอแล้วนะโอ้โหดูดิทุกคน hop มันแบบ เยอะจัดอะ คือเหลือจริงๆครับจากก่อนนู้นนะ <laughs> เหลือเยอะเกินโอเคทีนี้เศรษฐกิจเราก็น่าจะเริ่มอยู่ตัวแล้วครับกลับมาบวกเหมือนเดิมแล้ว 3,000 กว่า เดินทางมาถึงเรียบร้อยครับ Battle Cruiser ตอนนี้เท่ากับเรามีเรือประมาณ Ship of the Line น่าจะ10ลำได้ครับแล้วก็ Battle Cruiser 1ลำ gunboat 1ลำครับ gunboat นี่คือผมเริ่มขี้เกียจสร้างละ สร้างมาทีไร fight ทีไรพังตลอดเลย <laughs> เอาล่ะทุกคนคิดว่าเราไหวไหม ผมคิดว่าอาจจะเป็นงานหนักอยู่นะครับสำหรับการ fight ครั้งนี้นะ ถึงแม้ว่าเรือเราจะเหมือนดูเยอะนะครับแต่ป้อมปืนเขาโหดทั้งนั้นเลยนะฮะมีทั้งปืนไฟ ปืนคู่แบบนี้ก็คือเป็น ขั้นก่อนปืนไฟทุกคนมันก็จะยิงแรงเหมือนกันนะ แล้วดิมีกี่กระบอกอะ3เนี่ยมีเงี้ย4โอ้3กระบอกเลยครับที่เป็นปืนแบบขั้นก่อนปืนไฟอะทุกคน แล้วก็ปืนคู่ครับปืนคู่อันนี้ยิงเบาครับแต่ยิงเร็ว แล้วก็อันนี้แหละครับปัญหาหลักคือจมเรือเราเยอะมากครับลำนี้ เอาละ ไฟกับกล่องนี้มาดูดีกว่าฮะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมไป ผมว่าการที่เราชนะได้คือการที่เราต้องมาตีขนาบข้างฝั่งขวาว่ะเพราะว่าปืนไฟเขาอยู่ฝั่งซ้ายครับเนี่ยถ้าเรามาตีขอบๆเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะฮะโอเค ผมจะแบ่งกองเรือสัก2กองเรือแล้วกันนะครับมาทางฝั่งขวานะ แล้วก็อ่ะเนี่ยนะครับเรือ Battle Cruiser จัดการด้านหน้าแล้วกันนะครับ ฝั่งหนึ่งไปตีโอบอีกฝั่งหนึ่งตีข้างหน้าโอเคนี่แหละคือแผนเรา เฮ้ยโดนยิงสะกิดมาเว้ย แรงมาเนี่ยโอ้ยยิงไม่โดนครับ โอ้โดนละไม่น่าพูดเลย เอาข้างมาหน่อยฮะ อย่าไปโดนตอดเยอะครับ <laughs> อันตราย โอ้ยเขาเริ่มยิงเรามาแล้ววะ โอเคน่าจะพ้นมาไกลพอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตั้งกองขบวนรอตรงนี้เลย อ่าฮะ ถามว่าทำไมต้องเข้าฝั่งนี้เยอะนะครับเพราะว่าผมคิดว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งที่ปลอดภัยกว่าฝั่งนู้นนะครับ คืออะไรวะ ปลอดภัยกว่าฝั่งนู้นยังไงวะเนี่ยโอเค เอาละฮะถึงเวลาแล้วผู้ชม เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคเริ่มบุกแล้วครับตอนนี้ แล้วก็กองเรือลำนี้นะถึงต้องดูก่อนแล้วกันนะว่า ป้อมไฟเขายิงถึงหรือเปล่านะครับถ้าปืนไฟเขายิงถึงก็ เราอาจจะต้องให้เรือกองหน้าเรามาบุกปืนไฟก่อนแล้วครับ โอเคตอนนี้เริ่มเปิดศึกเรียบร้อยฮะโอ้โห เลือดหายไวจัด อ่ะ เริ่มเปิดแล้วครับฝั่งเราเริ่มยิงมาบ้างละ โอเค โอ้ยพังแน่เลยบอกผู้ชม เฮ้ยไม่เหมือนที่เรานัดไว้น่ะ โอเคกองหน้าเราเริ่มเปิดแล้วครับตอนนี้ Battle Cruiser มาแทง โอ้ยน่าจะพังนะเนี่ย เดี๋ยวให้ Battle Cruiser มาแทงนะครับ โอ้ยแย่แล้วครับเรือเราพังไปถึงลำแล้วฮะ ยา โอเค ก็ยังชั่วครับที่เหลือยิงอันนี้ก่อน ปืนใหญ่ ทุกลำยิงปืนใหญ่ก่อนครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วถ้าปืนใหญ่เขาพัง โอเค ที่เหลืองานไม่ยากแล้วครับ ทุกลำโจมตีเลยสามลำนี้โจมตีปืนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันโจมตีที่ฮิวก่อน โอเค ไม่น่าใช่งานหยาบแล้วนะ น่าจะมีรุ้นอยู่ครับตอนนี้ โอเค รุมโจมตีที่ฮิวก่อนครับ โอ้ยเสียงดังไปไหมเนี่ยผู้ชม <laughs> ขออภัยนะถ้าเสียงดังไปนะครับพอดีผมปรับซาวเสียงด้วย เอาเด้มาดิ ผมว่าตอนนี้ถ้าเราตีแบบว่าเป็น ฐานเขาอะผมว่าเราน่าจะยึดได้เลยเว้ยเพราะว่าเขาเหลือทีเดียวเองนะดูดิ อ่ะงั้นทุกลำโจมตีฐานเลยฮะอุ้ยพังไปอีกลำนึงครับ เหลือ4ลำแล้วครับตอนนี้ ไม่มีอะไรมาแจมใช่ไหม โอเคฐานเขาครึ่งหลอดแล้วนิดเดียวจะยึดได้แล้วฮะ ขอนิดนึงขอนิดนึง ขอนิดนึง ฮึบ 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 ฐานจะพังแล้วฐานจะพังแล้วจะพังแล้วเจ เรียบร้อยยึดได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้ย กว่าจะยึดได้ให้ตายเถอะมันแย่เหลือเกิน <laughs> โอเคผมก็ขอเคลมเลยแล้วกันนะครับก่อนนี้ ใช้ค่ายที่พ้น4ฮะ โอ้ยของโหลดเต็มเลยครับ แวะมาเก็บของซะหน่อย เรือเรานี่คือเรียกได้ว่าเป็นซากได้แล้วอะควันดำทุกลำเลย โอ้ยโชคดีครับที่ยังรอด พังไปเยอะมาก <laughs> เรียกได้ว่าเรือพวกนี้นี่คือเป็นเรือหัวหน้าได้เลยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมจะให้เรือ4ลำนี้กลายเป็นเรือหัวหน้าเลยนะครับเนื่องจากผ่านศึกมาแบบค่อนข้างโชคโชนละ โอเคอันนี้เป็นลำที่2ไปแล้วก็ ลำนี้ฮะ ลำนี้เป็นลำที่3แล้วก็ลำนี้เป็นลำที่4ครับแล้วก็นี้เป็นลำที่5ส่วนลำที่1เดี๋ยวก็อยู่เกาะนิเวอร์ครับเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน โอเคเรือต่อเสร็จอีกครับ2ลำก็ปล่อยไว้ที่เกาะก่อนแล้วกันนะ โอเค เท่ากับเรายังมีชีวิตรอดอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ค่อนข้างสู้ชีวิตสุดๆฮะ โอ้รอเรือหิวสักครู่แล้วกันนะครับค่อยให้กลับบ้านเราเนาะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันอีกที part หน้าครับผม